สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำสร้อยคอกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่เราถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นส่วนประกอบของสร้อยคอ เดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปดูวิธีการทำนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับสร้อยเส้นนี้นะคะ หลักๆเลยเราก็จะมีอยู่สาม สามอย่างด้วยกันนะคะ ในชิ้นงานที่เราถักไหมพรม อันนี้ก็จะเป็นลูกตุ้มกลมๆนะคะ ที่เราถักไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้ ซึ่งในคลิปที่แล้วเราก็มีวิธีการถักวิธีการทำลูกตุ้มตัวนี้ไว้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะแปะไว้ตรงคำอธิบายด้านล่างด้วยนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ดอกไม้นะคะ ดอกไม้นี้ก็จะเป็นตัวที่เราถักแล้วก็ถักขอบเพื่อเน้นให้มันเข้มขึ้นนะคะ ให้มันดูดูเน้นขึ้นมา ให้มันดูเด่นขึ้นมานะคะ ซึ่งในช่องเราก็มีวิธีการถักดอกไม้หลายๆอย่างอยู่ในช่องอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแปะ ลิงก์ไว้ให้ด้วยเช่นกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตุ๊กตา ตุ๊กตาอันนี้นะคะ ตุ๊กตาหมี ในช่องเราก็มีถักไว้แล้วเหมือนกันนะคะ มีทั้งตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาช้าง มียีราฟ มีซานตาคลอส อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายๆแบบ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ สองสาม แบบนะคะ ตรง ตรงลิงก์ที่ในคำอธิบายนะคะ ก็สามารถไปดูวิธีการถักแล้วก็แพทเทิร์นได้นะคะ จากลิงก์ที่เราแปะไว้ให้ เดี๋ยวเรา อ่า แล้วก็ อีกสองสิ่งนะคะ ที่เราจะใช้ร้อยวันนี้ก็คือเชือกสีขาวกับลูกปัดไม้นะคะ นี่เราก็จะใช้ วัสดุอุปกรณ์ เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มร้อยกันเลยนะคะ เราจะร้อยด้วยเชือกเส้นเดียวนะคะ อันนี้ใช้เชือกสีขาวนะคะ แล้วก็เราจะเริ่มจากเราสามารถร้อยในแบบที่เราต้องการได้นะคะ สามารถจะร้อยอันไหนก่อนอันไหนหลังก็ได้นะคะ อันนี้เราจะร้อย ลูกปัดไม้ก่อน เพื่อล็อกไว้อย่างนี้นะคะ เราก็ตัดเชือกยาวๆไว้ก่อนนะคะ ถ้าเรากะไม่ได้ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะร้อยลูกลูกตุ้ม ลูกตุ้มนี้นะคะ เวลาที่เราปักปักอะไรลงตรงนี้นะคะ คือเราสามารถทำลวดลายอื่นๆก็ได้นะคะ ข้างในเนี่ยมันจะมีไหมที่เราปักโยงไปโยงมาเนี่ย เวลาเราร้อย เวลาแทงลงไปหรือร้อยเนี่ยมันอาจจะร้อยยากนิดนึงนะคะ ก็ เราก็ใช้วิธีการเหมือนกับ ร้อยไปด้านข้างอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อย ค่อยๆกระเถิบ ขึ้นไปแบบนี้นะคะ เพราะบางทีเราจะแทงขึ้นไปข้างบนเลยเนี่ยมันก็ มันไปไม่ได้นะคะ เนี่ยมันก็มันแน่นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อน ว่ามันไปตรงไหนได้บ้าง แต่เราต้อง แทงจากช่องเดิมตรงนี้นะคะ ขึ้นไป ที่มันยากก็คือด้านล่างนี้นะคะ เพราะไหมมันจะเยอะนิดนึง เราอาจจะใช้ไหมที่เส้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ร้อยขึ้นไปแบบนี้นะคะ ไปเราก็จะขั้นด้วยตัวลูกปัดไม้ หลังจากนั้นเราก็จะใช้สีขาว เนี่ยถ้าเราถ้าเราแทงออกมามันมีไหมติดอย่างนี้มันก็จะ ร้อยยากหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ขั้น ตามสีที่เราอยากจะได้นะคะ นี่นะคะอันนี้ที่เราร้อยเดี๋ยวเรามาร้อยต่อนะคะนี่เราจะร้อยดอกไม้ อันนี้เราก็จะร้อยแบบ แทงจากด้านบนนี้ลงไปนะคะ คือนี้จะมีปัญหาตรงที่ว่าไหมมันเป็นเส้นใหญ่แล้วก็ตรงหัวเข็มตัวนี้นะคะตรงนี้มันทำให้ ร้อยยากนะคะ นี่เราจะร้อยมาด้านนี้ เราก็จะร้อยลูกปัด ใส่เข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ ตรงนี้แบบนี้นะคะ เราก็ร้อย นี่ดอกไม้เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ร้อยลูกตุ้ม หรือว่าตุ๊กตาหมีต่อได้เลยนะคะ ค่ะ อันนี้เราร้อยดอกไม้ไปได้สองดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะร้อยตุ๊กตาหมีนะคะ อันนี้เราคั่นด้วยลูกปัดไม้ตลอดนะคะ แทบจะ ทุกอันเลยนะคะ ตุ๊กตาหมีเดี๋ยวเราจะร้อยตั้งแต่เท้าขึ้นไป แต่ว่าเราจะให้มันชิดกันนิดนึงอย่างนี้นะคะ เราร้อยแล้วเราก็ ร้อยเท้าให้มันชิดกัน ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บความเรียบร้อยทีหลังก็ได้ อันนี้เราร้อยขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ เราจะร้อยขึ้นไปให้ถึงส่วนศีรษะเลยนะคะ นี่ค่ะพอพอถึงอันสุดท้ายเราก็ร้อยลูกปัดแล้วเราก็ล็อกตรงลูกปัดตัวนี้นะคะ เหมือนด้านที่เราทำตอนแรก แบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาเก็บความเรียบร้อยนะคะของตุ๊กตาของเอ่อของสร้อยอะไรเงี้ยนะคะ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเราสามารถเย็บมันติด กันตรงนี้เข้ามานะคะ แล้วก็เราสามารถเก็บความเรียบร้อย ได้ หลายๆชิ้นหลายๆส่วนด้วยกันนะคะ แล้วเราเมื่อเราเก็บความเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จะได้สร้อยออกมาในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะวิธีการเก็บของเราก็สามารถใช้ ด้ายสีขาวนะคะร้อยเข็ม เย็บได้เลยนะคะ มันจะง่ายกว่า ใช้ไหมเส้นใหญ่ๆ เพราะอันนี้เราที่เราใช้ไหมเส้นใหญ่เพราะเราต้องการที่จะ นำมาทำนำมา รัดนะคะ เวลาเรานำมามัดเป็นสร้อยด้านหลังนะคะ เราก็เลยจะใช้ไหมเส้นใหญ่ อันนี้เราก็ สามารถเย็บแบบนี้ได้นะคะ มันก็จะอยู่ทรงมากขึ้นนะคะ ค่ะ พอเราเย็บเสร็จ เราก็จะได้สร้อยออกมา ในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ อย่างนี้เลยค่ะ